สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมการทำงานของทีมงานรักหนองหารนะครับผม ครบทีมนะครับผมวันนี้พี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผม นี่ก็จะมีฝูงน้องวัวนะครับผมมากินอ่า ยอดของ ผักตบนะครับผมพี่ใหญ่ก็จะ จกขึ้นมาให้นะครับผมหรือโกยนั่นเองนะครับผม มาแล้วครับผม หยอกล้อกันบ้างนะครับผมเนาะก็ น้องวัวที่นี่น่ารักนะครับผม ครับผม มาแล้วครับผมฝูงน้องวัวนะครับผมที่ท่านที่เคยได้ชมคลิปผมนะครับผม เวลาที่พี่ใหญ่ มาจกผักตบแถวๆนี้ก็จะมานี่แหละครับผมกองไว้นะครับผมน้องก็จะมากินนะครับผมเนี่ยครับผม นี่แสงอาจจะน้อยหน่อยภาพก็อาจจะไม่ค่อย ชัดสักเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม น่ารักครับผมนี่ครับผม มีลูกวัวตามมาด้วยนี่ครับผม <laughs> ตกใจ น้องกลางก็อยู่นู่นนะครับผม น้องเล็กก็ดันดันนะครับผมดันผักตบที่อยู่ตรงกลางนะครับผมมาให้พี่ใหญ่นะครับผม พี่ใหญ่ ยกขึ้นฝั่งนะครับผม อ่าอ่าโอเคไป น้องวัวมาทักทายนะครับผมไปไป กินผักตบเร็ว ไปเร็วไปไปไป เขาห่วงลูกเขานะครับผม ไปแล้วครับผม พี่ใหญ่ก็จกอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็วาครับผม อากาศก็กำลังสบายนะครับผม พอสายๆหน่อยก็เริ่ม ร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับผม แต่ว่าบริเวณเนี้ยยอมรับเลยครับผมว่าอากาศดีนะครับผม หนองหาน บางตัวอิ่มแล้วก็ไปแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแม่ลูกคู่นี้แหละครับผม มาเล็มหน่อย ลมพัดเย็นสบายครับผม กำลังพอดีนะครับผม น้องเล็กก็ดันดันดันมาให้นะครับผม กลางก็อยู่นู่น ต้องใช้วิธีโกย ขึ้นบนฝั่งนี่แหละครับผม เพราะว่าเก็บไม่ไหวนะครับผม ไหนจะรถขนค่ารถค่าสึกหรอ เพราะว่าถนนหนทางก็ยังไม่ดีนะครับผม ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับผม เก็บไว้แห้งตามธรรมชาตินะครับผม ครับผมเริ่มมีแดดแล้วนะครับผมแดดอ่อนๆแล้วนะครับผม น้องวัวก็กำลังอร่อยอร่อยนะครับผม เล็มยอดนะครับผม น้องเล็กก็ดันดันดันอยู่นู่นแล้วครับผมนู่นนะข้างหน้านะครับผม ใหญ่ก็จกอย่างเดียวครับผมพี่ใหญ่เรา ไม่ต้องเล็มหญ้าแล้วนะครับช่วงนี้น้องวัว <laughs> เล็มยอด ผักตบนะครับผม ลมก็พัดเอื่อยๆเย็นสบายครับนี่คือบรรยากาศ น้องก็น้องเล็กก็ดันดันดันอยู่นู่นแหละครับผม ผักตบชวากองหนาๆก็เริ่มบางลงแล้วนะครับผม ใหญ่ก็จกอย่างเดียว สว่างไป อาจจะมีเสียงลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม บริเวณนี้จะเป็นนกนางแอ่นนะครับผมจะไม่ค่อยเห็น ฝูงนกเอี้ยงนะครับผม จะอยู่เป็นโซนนะครับผม ใหญ่ก็โจกอย่างเดียวน้องเล็กก็ดันนะครับผม ก็ไม่ถือว่าผอมนะครับน้องวัวนะครับผมเล็มหญ้าด้วยนะครับผม มีลมนะครับผม ไปแล้วครับผม สงสัยอิ่มแล้วนะครับผม ไปเดินแล้ว ใหญ่ก็จกวางต่อเลยนะครับผม สะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะครับผม นู่นครับผมน้องกลางก็อยู่นู่นนะครับผม อิ่มแล้วก็จะเคลื่อนแล้วนะครับผม ฝูงน้องวัวนะครับผมไปไปเดินออกกำลังกายนะครับผม เล็มหญ้าแล้ว